น้ำไหลบ่าเข้าไปบางส่วนเองเนี่ยก็เป็นจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากนั่นเองนะครับเป็นจุดเปราะบาง
ค่ะ อืม
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยวางแผนในการที่จะดูแล
ค่ะ
แก้ไขปัญหาอยู่แล้วนั่นเองนะครับมาอัปเดตล่าสุดกันนะครับเสาร์มื้อนี้อุบลราชธานีนะครับเวลานี้ครับ แปดโมงสามสิบหกนาทีระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดเก้า เมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางหรือประมาณเจ็ดเมตรกับอีกเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับถือถึงบอกว่าคันเพิ่มขึ้นนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่มขึ้นยี่สิบเซนจากเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็มีการปักธงแดงนะครับเป็นภาวะวิกฤตน้ำเริ่มล้นตลิ่งครับให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้พ้นแนวน้ำท่วมนั่นเองนะครับสามารถอัปเดตได้ก็เป็นเรียลไทม์จากเว็บไซต์ของสำเทศบาลนครอุบลราชธานี
อืม ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ก็มีประมาณสิบสองชุมชนครับที่ปัจจุบันได้รับผลกระทบทั้งในฝั่งอำเภอเมืองนะครับส่วนอำเภอวารินชำราบเองก็เป็นบางส่วน
อืม ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบนั่นเองครับ
ค่ะ ก็ถือว่าต้องระวังกันแต่ว่าก็ถือตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับเรื่องของน้ำท่วมที่อุบลราชธานีเพราะว่าเรื่องของการรับมือนะคะแนวทางในการเตรียมความพร้อมในการที่จะอพยพสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเทศบาลนครอุบลราชธานีตอนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเตรียมการมาอย่างดีแล้วนั่นเองนะคะ